สวัสดีจ้า เกี่ยวข้าวกลางสายฝน ss สองร้อย สองพันยี่สิบ เกี่ยวข้าวนาปีปี หกสิบห้า จ้า ฝนตกห้ามจ้าพี่น้อง เอารถเฮาก็ยังสู้อยู่เนาะค่ะเนาะ ตกแบบแฮงพี่น้อง คุณน่ะรถ เครื่องยังเดินได้ปกติข้าวยังไหลปกติค่ะ เอาพี่น้องตกแบบแฮง <laughs> แดดก็ออก เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิมาเบิ่งเนาะค่ะ ฝนตกว่าข้าวมันสิออกดากบ่เนาะค่ะ แต่ตอนนี้ขอหลบฝนก่อนจ้า สวัสดีค่ะ